بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะละกอดคอละกอนัลอินซานะมินซุลาละติมมินตีน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้สร้างมนุษย์มาเนี่ย จากธาตุแท้ของดิน ดังนั้นเราจะดูตรงนี้ว่า อัลลอฮ์ใช้คำเรียกเรียกมนุษย์ด้วยกับคำว่าอินซาน อินซานก็คือ เป็นคำเรียกมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ย คำว่าอินซานมาจากคำว่านะซียะก็คือการหลงลืม แต่อัลลอฮ์ให้เรารู้อีกว่า อัลลอฮ์เนี่ยทรงสร้างมนุษย์มาเนี่ยจากอะไรครับจากตีนก็คือดินนบีอาดัมถูกสร้างมาจากดิน แต่ในพวกเราเนี่ยเราไม่ได้ถูกปั้นมาจากดินเหมือนกับนบีอาดัม แต่เรานั้นยิ่งกว่าดินอีกถ้าเรามองดูดินเป็นสิ่งที่ต่ำดินเป็นที่รองรับเท้าเนี่ยท่านพี่น้องครับ คนเดินเหยียบย่ำเดินอะไรต่างๆนานาอะไรก็โยนลงดินทั้งหมดเราดูเหมือนกับดินเป็นสิ่งที่ต่ำ แต่ดินนั่นนะท่านพี่น้องมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกว่ามนุษย์ถูกสร้างมาจากดิน สวรรค์ถูก อยู่ใต้ฝ่าเท้ามารดาฝ่าเท้ามันก็คือสิ่งที่อยู่ติดกับดิน มันเป็นอะไรที่บอกว่าเราควรที่จะศึกษาความเร้นลับของมัน แต่ในความเป็นมนุษย์ของพวกเราถูกสร้างมาจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรานั้นได้มีเพศสัมพันธ์กันเกิดมาจากคำว่าน้ำอสุจิเอง เป็นสิ่งที่ต่ำต้อยเป็นสิ่งที่เรามองดูเป็นหน้าขยะแขยงแต่น้ำอสุจินั้นอัลลอฮ์ให้เกิดมาเป็นตัวเรา อัลฮัมดุลิลละห์ ที่ผมและท่านได้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่เป็นมุสลิมด้วยอัลฮัมดุลิลละห์ ดังนั้นเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราลองมาจัดเราลองมาดูประเภทของมุษของมนุษย์เนี่ย มนุษย์ก็จะมีผู้ที่ศรัทธากับผู้ที่ไม่ศรัทธา มนุษย์จะมีประเภทที่เรียกว่าเป็นคนที่อะไรครับเราใช้คำว่ามุสลิมก็ไม่ใช่มุสลิม ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเราเป็นมุมิน เรามีหลักคำสอน เรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเป็นคอลิกเป็นผู้สร้าง เราเป็นมัคโลกเป็นสิ่งที่ถูกสร้าง ดังนั้นเราต้องย้อนกลับไปถึงผู้สร้างก่อนเพื่อแสดงความกตัญญูแสดงการต่ออัต เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นผู้ถูกสร้างเรารู้อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเราเนี่ยท่านพี่น้องเราก็ลองมาดูมนุษย์ที่อยู่ในรอบๆตัวเราเนี่ย มนุษย์จะเป็นบุคคลที่มีลักษณะบริบทที่ต่างกัน บางคนก็เป็นคนรวย บางคนก็เป็นคนจน และเราก็จะเห็นว่า คนรวยกับคนจนในสังคมทุกวันนี้เนี่ย หรือในโลกนี้เนี่ย คนที่ได้รับการสรรเสริญเยินยอคือคนที่เป็นคนรวย คนที่เป็นคนจนนั่นพี่น้องครับ พูดอะไรก็ถือว่าคำพูดของเขาไม่มีค่า คนจนจะพูดปิ้นป้อนยังไงจะพูดตลบตะแลงอย่างไรหรือจะพูดในสิ่งที่โกหกบ้างจริงบ้างหรือแม้กระทั่งเราจะมองดูว่าคนรวยเนี่ยท่านพี่น้องครับใส่ทองที่เป็นทองเก๊ที่เรียกว่าทองหนักบาทหนึ่งแต่ซื้อเส้นละประมาณ สองร้อย สามร้อย บาทเนี่ยคนเขาก็ยังมองว่าเป็นทองจริงอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าคนจนเนี่ยสาอุตส่าห์เก็บเงินเพื่อที่จะซื้อทองใส่เหมือนเขาบ้างทองเส้นละบาทหนักเส้นละบาทนะท่านพี่น้องครับแต่เสร็จแล้วคนเขาก็มองว่าของจริงหรือเปล่าเนี่ย นี่คือสังคมที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราแค่คนรวยกับคนจนนะท่านพี่น้องครับแต่งตัวเนี่ยหรือใส่เครื่องประดับเนี่ย ก็ถูกมองไม่เหมือนกันแล้ว ในความเป็นมนุษย์ประเภทของมนุษย์อีกเหมือนกัน เราก็จะเห็นคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ มีคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้ คนที่มีความรู้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลาถามอะไรเขาจะไม่เคยตอบ หมายความว่าเวลาเราไปมัสยิดเนี่ย เราไปเดินเจอกันเนี่ยหรือเวลาถ้าเราจะถามอะไรที่แบบเขา เหมือนคล้ายๆว่าหนึ่งเขาไม่ได้เตรียมตัวก็ได้หรือเขาอาจจะสอนเราทางอ้อมว่ามันไม่ใช่ที่เหมาะสมไม่ได้เหมือนกับในการถามตอบตอนกลางคืน ไม่ได้เหมือนกับการที่อยู่ในห้องเรียน แต่ท่านอยู่บนถนนท่านกำลังขับรถท่านกำลังจะเดินหรือแม้กระทั่งในร้านชากาแฟเนี่ย มันไม่เหมาะสมหรอกกับการที่จะไปคุยเรื่องศาสนาแล้วก็ถามว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมมันเหมือนกับเรานั่นน่ะกำลังจะแสดงตนเป็นผู้รู้ และเรากำลังเอาเรื่องที่เป็นงานเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ยไปคุยในที่ที่มันไม่เหมาะสมในเรื่องของการเรียนรู้ แต่เราจะเห็นอีกคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกชื่อว่าคนที่ไม่มีความรู้ ฉะนั้นคนที่ไม่มีความรู้นะท่านพี่น้องครับพยายามที่จะคุยให้ตัวเองนั้นมีความรู้ ที่พูดเช่นนี้เราจะเห็นว่าในหลายๆที่เนี่ยเวลานั่งคุยกันแล้วเสร็จแล้วเวลาถ้าไม่มีคนที่มีคนไม่มีคนเรียนเนี่ย ไม่มีคนที่เรียนทางด้านสายภาษาอาหรับหรือด้านศาสนามาเนี่ยแล้วก็มีพวกเข้ากันอยู่ สามสี่ คนเขาก็จะคุยอย่างนั้นคุยอย่างนี้อันนั้นถูกอันนี้ผิดคนนั้นไม่ดีคนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วเขาก็พูดถูกบ้างผิดบ้าง นั่นคือการแยกประเภทของมนุษย์ว่า คนรู้ เขาจะพูดในที่ที่เหมาะสมเท่านั้นคนไม่รู้พยายามจะพูดเพื่อที่จะคุยว่าตนเองนั้นมีความรู้ อันนี้คือกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามที่เราเห็นลักษณะของมนุษย์ก็คือว่าคนที่มีการตะกับบฏ มีการโอหังมีการจองหอง บางคนเกิดมาเป็นลูกคนรวยเดินก็แทบจะไม่มองคนไหลนี่แทบไม่ตกแล้วท่านพี่น้องครับกลางอยู่อย่างนี้เลย หรือบางคนอาจจะบอกว่าพ่อของฉันมีบารมี สามารถที่จะชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ แต่ถ้าเราไปดูชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้สอนเราไว้อย่างไรกับการที่ทาสอยู่ในบ้านเราจะดูแลเขาอย่างไร ถึงแม้